สวัสดีค่ะทุกคน มีก็ ตำพริกกระโขลกพริกกระเทียมนะคะ จะ จะผัดตำลึงค่ะ ก็ตำไม่ต้องแหลกมากนะคะ เมื่อกี้เมื่อกี้ไปเก็บตำลึงมาเนาะ ที่ได้ก็เมื่อเช้าและที่ ลูกลูกลูกไปเรียนเสร็จแล้วอะเราก็กลับมาแล้วก็ไปเก็บออกไปเก็บตำลึงมานะคะ จะมาผัดค่ะไม่รู้จะนั่นอะไรเนาะมี มีแกงเขียวหวานอยู่นะคะ นี่ค่ะ แกงเขียวหวานนะคะแกงเองค่ะ อร่อยแน่นอนนะคะ แล้วก็ จะผัดตำลึงอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็ จะได้ได้ทานผักนะ นิดนิดหน่อยหน่อยก็ขอให้ได้ทานผักเนาะ มีประโยชน์นะคะ ช่วงนี้ ไม่ไม่มีผักบุ้งเนาะมันอันนี้ผักบุ้ง ผักบุ้งเขาก็ตายหมดแล้วเนาะ เพราะว่ามันนาแล้งนะนานาแล้งนะคะ แต่ ตำลึงอ่ะงามงามอยู่ใต้ต้นไทรนะคะเก็บไม่หมด ไม่ไม่ต้อง ก็เราก็ ใส่หมดเลยนะคะ หิวหิวเพราะว่าหิวข้าวแล้วตอนนี้แต่แต่ว่า เช้าเราก็ต้องหาผัก ต้องหาผักทานด้วยนะคะ เอามาแล้วก็เด็ดเด็ดเด็ดแล้วก็หั่นหั่นสักหน่อยนะชิ้นเล็กๆนะคะ เอากระทะมันร้อนก่อนเนาะ ได้ตำลึงแล้วนะคะไม่ต้องหาอะไรอย่างอื่นเนาะ ทานข้าวกับผัก ทานข้าวกับผักพอ นี่นะคะเป็น ประมาณนี้ ใส่ใส่พริกไม่เยอะนะคะใส่น้อยๆเนาะใส่เยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเผ็ดนะคะ รู้สึกว่าทานเผ็ดไม่ค่อยได้เนาะทุกวันนี้ ก็ ตอนตอนเก็บมามาก็ว่าเยอะอยู่นะพี่น้อง ตอนเก็บมาก็ว่าเยอะอยู่เนาะ แต่พออันนี้ไปนิดเดียวเอง ก็ไม่เป็นไรนะคะขอให้ได้ได้ผักจิ้มผักกินสักหน่อยเนาะ ขอให้ได้ เสร็จแล้วนะคะพี่น้อง เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แค่นี้แค่นี้ก็ พอแล้วเนาะแค่นี้นะคะ ไปนะคะทาน ไปนะคะทานมานะคะทุกคน ทานข้าวกันนะคะ หิวแล้วหิวแล้วเนาะ ทุกคนอย่าลืม อย่าอย่าทานข้าวสายนะคะตื่นเช้าถ้า ตื่นเช้ามาก็ได้ทานข้าว ไอ้ ก็ยังดีนะคะทานให้ก่อน ก่อนสองโมง หมอหมอเขาหมอเขาก็บอกอยู่นะ ก่อนสองโมงยิ่งดีนะคะ จะได้ไปบำรุงสมองเนาะข้าวเพราะว่าเพราะว่าช่วง ช่วงเช้า เรา ต้องต้องใช้สมองเยอะนะคะ เด็กนักเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ มานะคะ ทานด้วยกันเด้อพี่น้อง มานะคะ นี่นะคะกับข้าว ก็เราเราผัดเราใส่อันนี้แล้วเราไม่ต้องไม่ต้องจิ้มนะคะอันนี้ อืมอร่อยมาก เพื่อน กินตำลึงนะคะเรา ตำลึงเป็น เป็นยาชนิดหนึ่งเนาะแล้วก็ระบายดีด้วยนะคะ อร่อยแน่นอน อร่อยย่างนะคะ กินอะไรก็แล้วแต่เนาะ ก็ให้ได้ผักทั้งหลาย เราอันนี้หมดแล้ว เราไม่ได้อันนี้ใหม่ๆมา แต่เรานะคะ คุณนะคะ อร่อยมากค่ะมาดูด้วยกันนะคะ